รอวันจะมา
จ๊ะเอ๋
ฮัลโหลเพื่อน
จุ๊บจุ๊บ ใครอะแก
เธอมีแฟนอยู่แล้ว
แฟนเขาเอง
จะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงจะส่งซิก
ครับเขารอนะ
เธอ จะไปขอที่หน้าประตู
สวัสดีครับ
Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that.
อ้าวดิมไปรีเกมมาแล้วเหรอ ไวจังเลย
ใครชื่อดิมเหรอครับ ผมชื่อเคน เป็นแฟนพี่เจี๊ยบ
โอ้ เออพอดีลืมกินยาค่ะ หมอเรียกให้ไปกินยา ขอตัวก่อนนะคะ อะไรอะแก
กูก็กูก็ต้องไปกินยาเหมือนกัน